สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะ อยู่กับเราค่ะแบตเตอรี่ของ Amaron และก็ Power Zone นะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านคลังแบตอ้อมน้อยค่ะ และไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าของร้านด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมสุปกรณ์อมรไพโรจน์ชื่อเล่นชื่อแม็กเจ้าของร้านคลังแบตอ้อมน้อยครับ
ได้เลยค่ะ ร้านของเรานี่ถ้าจะมานี่อยู่ตรงไหนเหรอคะ
เข้าวิ่งจากเพชรเกษมจากหนองแขมมุ่งหน้านครปฐมเลี้ยวซ้ายเข้าทางกระทุ่มแบนเข้ามาร้านจะอยู่ขวามือเลยครับ
โอ้แล้วอย่างนี้ที่ร้านมีบริการอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่บ้างคะ
ก็มีบริการเปลี่ยนแบตทั้งในสถานที่และนอกสถานที่บริการฟรีเช็คไดสตาร์ทไดชาร์จเช็คแบตฟรีครับ
อ๋อแล้วถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับแบตอันนี้มีช่องทางอะไรให้ติดต่อได้บ้างคะ
ก็มี Facebook มี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ครับ
โอ้และตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะที่ร่วมกับ Amaron แล้วก็ Power Zone ค่ะ
ครับทางร้านก็มีราคาพิเศษแน่นอนครับมีของแถมเสื้อให้ครับ
โอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ทุกลูกครับ
ลูกค้าท่านไหนค่ะชาวสมุทรสาครนะคะ หรือว่าทุกท่านเลยที่อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ แบตมีปัญหาหรือว่าแบตกำลังใกล้หมดอายุแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็น Amaron แล้วก็ Power Zone ก็สามารถมาเปลี่ยนที่ร้านคลังแบตอ้อมน้อยเลยนะคะ แล้วก็แอบกระซิบค่ะพิเศษ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้นะคะ เรามีกิจกรรม สอง วันค่ะ คุณลูกค้ามาเปลี่ยนแบต Amaron และ Power Zone ที่ร้านคลังแบตอ้อมน้อยก็จะมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ